เริ่มเริ่ม
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ตอนนี้เรากินข้าวห่วมกันพี่น้องหัวนี้มาแรง
กับไผเฮ้ย
แรง
กับพัวพี่น้องพัว
กับผัวกับเจ๊หนวดเจ๊หนวด
เจ๊หนวด
หนวดบ่มี
พัวพี่น้องสาม
มีผัวแล้วยังโสดเจนหนวด
คนได้ผัวเจ๊
มืดๆได้พี่น้อง
เบิด
คนได้ผัวเจ๊จ่อย
พอดีอันนี้
หน้ากับพระเจ้าท่อนน้ำเดียวนี่นะเบิดมือสองล็อกสองล็อก
สาวจ่อยมากพี่น้อง
สามโล
จะได้กินข้าวแรงห่วมกันพี่น้อง
ร้อยวันพันมื้อครับพอดีนะมาเจอกินข้าวร่วม
เป็นเขาหัว
กับเจ๊หนวดเจ๊หนวดมาแต่หาคุยพี่น้องเฮาเป็น
กินข้าวกันพี่น้อง
มือกล้องให้สาวจ่อยก่อนพี่น้อง
มือกับเก้าพี่น้องก็เริ่มแหวมาลิ้นพี่น้อง
มาพี่น้องกินข้าวนำสาวจ่อยเด้อพี่น้อง
จอพี่น้องมาเด้อ
มา
อาหารฮักกับต้มหน่อไม้ป่นปลา
คนปลา
แจ่ว
น้ำพริกกะปิ
เบิ่งเมนูเพิ่นกินมื้อนี้
นี่เนาะ
กินกับผัวเพิ่นมีหยังแหน่
เทียม
หลายอย่าง
สมพัดเสียน
สมผัก
แจ่วกะปิ
หน่อไม้
สมบักเสียนพี่น้อง
แจ่วปลาทู
แจ่วปลาทูแล้วก็น้ำไม้ต้มเจ๊หนวดนำ
ต้นมันคือขนมนะพี่น้องขนมห่อ
เจ๊หนวดเลี้ยงบ่ขนมนะ
หน้าเขาไม่อยาก
อากาศ
เจ๊หนวดเจ๊หนวดเลี้ยงสาวจ่อยแล้ววะ
อากาศร้อน
อากาศร้อนเลยพี่น้องเลย
มามา
กินสาวจ่อย
มามาเจ้าจอยมา
กินเลย
เจ็บเด้อบ่อยากหรอก
โอ้ยเปิดแล้ว
นั่นแหละ
เออตอนก่อนเปิดแล้วสิบ้า
แล้วพี่น้องเอาก็ให้กินเขาก็กินพี่น้อง
เจ๊หนวด
เจ้ามันได้กินข้าวแซ่บรีพี่น้อง
ถึงเวลากินแล้ว
เจ๊หนวดเจ๊หนวดกินได้จักเทื่อ
เจ้าจอยมากิน
เจ๊หนวดว่ามื้อนี้มื้อลาบปากของเจ๊หนวด
ป่นปลาเนาะ
แซ่บๆพี่น้อง
แห้ง
กินข้าวกับผู้ชายนางว่าสุดใจพี่น้องผู้ชายอ้อมข้างอ้อมแอวนางสุดใจพี่น้องนางว่าสะจ่อยพี่น้องมันก็สิแบบว่าบ่อยากแจ้งเนี่ยเนาะอิหยังสะจ่อยนะหน่อไม้ต้ม
หน่อไม้หน่อไม้
ไม่ต้มพี่น้อง
มันขาดสารอาหารเพราะว่ามันมีแมงอยู่ในนี้
<laughs>
ขาดสารอาหาร
หน่อไม้นะ
หมดกินหมดกิน
นี่แหละ
ฝนบ่ตกผ้าบ่ลงปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษได้ที่มีแม่
สะจ่อยเห็นไหมเฮากินน่ะก็น้ำแดงนะเห็นว่าเลี้ยงก็กินน้ำก็ได้ได้
มันจะกินจนเบิดนะ
มันจังเฮงพี่น้องสลองพันซับ
แซ่บน้อยอาหารดีพี่น้องป่นปลาผักแซ่บแซ่บผักเลย
แซ่บแซ่บบ่แม่นกินน้ำพัวแล้วแซ่บบ่
ต้มมากกับแซ่บพี่น้องแซ่บทุกอย่าง
จะน่าจะแซ่บ
แซ่บนะผมบ่ได้กิน
พัวก็แซ่บ
พอพอจะกินเบิด
ขอบใจเฮ้ย
เจ้าจอยกับเจ้หนวดมากินข้าวนำเด้อพี่น้องเด้อมัน
กินข้าวแรงพี่น้อง
ฮ้อนได้พี่น้องเอ้ยขาดพัดลมล่ะพัดลมใหญ่มาติดนี่มันเด้อมาเลยมากินข้าวแต่เดียวกับขาดพัดลมใหญ่
มาห่วมแรงว่าอากาศมันร้อนบ่
ฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ย
บ่ มันฮ้อน
ฝนบ่ตกแล้วมันจังฮ้อน
มื้อปีนี้ไปเฮ็ดนานำเจ๊หนวดติเฮ้ย
เก่งบ่
ได้เบิดนางพี่น้อง นางบ่ตี ได้เบิดทุกอย่าง
เช้าสองแลงสอง
บ่ เพิ่นสิไปอันสามบ่อนติ ไปของหัวหน้ากับของผัวกับของเจ๊หนวดนำ
เช้าสองแลงสอง
เฮาก็สิมาซอยอยู่พี่น้อง
ซอยไผ ซอยเจ๊หนวดน่ะ
ซอยผัวนะ
เออ ก็สมควรมาซอยแล้ว มากินข้าวเนาะพี่น้อง
อ้าว
บ่ไปซอยเจ๊หนวดบ่
ซอยคือกัน
มากินข้าวนำกันก็ต้องมาซอยกันล่ะวะเนาะ
อ้าว กินน้ำอยู่น้ำตัว
เออ แม่น
ไปซอยเจ๊หนวดนะ เช้าสองแลงสองพร้อม
เช้าสองแลงสอง
เฮาก็สิซอยอยู่พี่น้อง
เจ๊หนวดมีรางวัลให้อีก หลังจากขึ้นแต่ดำนา
แลงสอง
สิบ่เมื่อยตื่มบ่นะสาวจ่อย
ว่าจะตัดสุดพี่น้อง พอเพิ่นเห็นหน้านางบ่ย้าน
แม่น นางเก่งพี่น้องเอ้ย
เก่งมาทุกอย่าง
นางก็
นางเก่งมาทุกอย่าง
รีดนมก็เก่ง
อมก็เก่งวะ
รีดนมก็
แล้วสักวิ่งกันอีกแล้ว
นมมันก็อยู่เพิ่นก็จะรีดเพิ่นนะ
ขอบคุณพี่น้องเนาะว่า
ว่าหยอกพี่น้อง ว่านัวหัวม่วนกัน
จะไปหัว
เพราะว่าเคยหยอกกันกับเจ๊หนวดสาวจ่อยพี่น้องเอ้ย เพิ่นเคยหยอกกันประจำ
ตอนนี้อยากซื่อๆ พี่น้อง
นัวหัวม่วนเนาะ
กินข้าวแซ่บนอนหลับ
นอนสบาย
บ่ เบิ่งนะ มันใส่ยังบ่ทันได้อาบน้ำตัวนี้
ไผ
สาวจ่อยนะ
ยังแล้ว
สิอาบได้ได้พี่น้อง
ไปยังเขียดอยู่พี่น้องเอ้ย
มันสิไปยังเขียดกับผัวเพิ่นว่า
พอแล้วจ่อยเอ้ย
โทษนะ ยังบ่ทันได้นะครับ
จักนาทีเลย
เบิ่งโทรศัพท์
นั่นแหละ
จะไปขุดห้องน้ำซอยเจ๊หนวดบ่
บ่ จักมื้อจะไปขุดห้องน้ำซอยเจ๊หนวดกับสาวจ่อยนะพี่น้อง
มื้อได้มื้ออื่นมันก็แล้ว
ตาเดียว
ที่แล้วแล้วบ่มื้ออื่น
มื้ออื่นก็ว่าแล้ว
โอ้
ยังจะบล็อก
พันซับพี่น้อง
โอ้
สาวจ่อยย่อ 1,000 ซับ 10,000 ซับนะพี่น้อง
500 ซับ
ให้ผ่านไว้พี่น้อง ให้ผ่านไว้
ผ่านเลยนะพี่น้อง ผ่าน โห สิผ่านนั่นแหละ
ประยุทธ์เป็นยังไงนะ ฮะ
ไปบ่เจ็บท้อง
ฮะ
ออกฮ้อนใบหน้าในพูดๆ อยู่
มันตากแดดไปแล้ว ตากแดดยามมื้อแลงมาละฮ้อน โอ้ มื้อนี้กินข้าวแซ่บเนาะพี่น้อง
แซ่บ
สาวจ่อยกับเจ๊
แซ่บ แซ่บพี่น้อง
เจ๊หนวดดอนล่ะพี่น้อง อิ่มแล้วเพิ่น
สาวจ่อยกับเจ๊หนวดมากินข้าวนำมื้อนี้แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
มันเป็นน้ำผา
แดงทอด
มันเป็นน้ำเกาะ เกาะมันสะดวกหายขึ้นนะ ยิงสาวอันนั้นนะ ของนางนั่น นางเอิญนะ สัตว์
บ่
มืดไปได้กระแจงมันยังเว้น
มันเป็นน้ำปรับกล่องเต้
ได้แต่ส่ำนี้ของสาวจ่อยกับเฮานะ มืดๆ คือกัน
อิ่มนะพี่น้อย
ขอโทษพี่น้อง
มืดไปได้กระแจงมันยังเว้นนั่นน่ะ
ของราคามันแพงเนาะ มันแพง มันซื้อมาอยู่ พาที่ก่อน ลงด้วยกันที่
ยังบ่ได้
มะเขือพี่น้อง แต่เฮาอิ่มพี่น้อง ต้มหน่อไม้ ปลาทู ปลาเสียน
เอาไปเยี่ยมบ่
แกงน้ำพริกพี่น้อง
โอ้ ยังหลายหลายนะพี่น้อง
อาหารดีพี่น้อง ข้าวเหนียวพี่น้อง
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ
ตำร้อน
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ กับป่นปลาทูพี่น้อง
น้
น้ำพริกกะปิ
หมุนจอพี่น้อง
ถ้วยใหญ่โพด มันเลยกินมาจากแซ่บ
<laughs>
แซ่บค่ะ
บัตรเติมเงินบ่ บัตร 10 พัน ไปเอาให้แน่บ่าวคงจิ
เมื่อก็ได้บาทนี่เด้อ
โดย
จ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เวลา
คันถ่ายมันก็แล้วเลยเด้ปานนี้
พี่น้อง ผมมาเสียผมได้พี่น้อง หมุนจอมากินกันพี่น้อง
ต่อพี่น้อง
สาวจ่อยเด้อพี่น้องเด้อๆ
รัว
กดไลค์กดแชร์พี่น้อง
กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่าพี่น้อง
แต่มีคนรู้จักแล้ว เขาไป
มีคนรู้จักกัน เหนียวมันเนาะ
อันผมมึงอะ มึงจะไปย้อมแดง
เป็นหยัง
เรื่องนี้นะมันงาม
คือเนาะ
แบบนี้แหละ
แบบนี้เธองามได้เฮ้ย
มะเขือพี่น้อง
แดงอะมันดูแบบยังมันแนวใดมันแบบ
เป็นหยัง
มันบ่งาม
บ่งาม
เฮายังน้อยมันไปย้อมแดง
เจ๊หนวดว่าบ่คือเจ๊หนวด
คือเจ๊หนวดว่า
งามแต่เจ้าของแล้วคนอื่นชมมันทำบ่งาม
แซ่บแฮงพี่น้อง
แม่นบ่ล่ะ
เนาะ
เจ้าของน่ะงาม แต่คนอื่นชมน่ะมันบ่งาม
แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย
ป้า เหลือบักหลายเลยพี่น้อง
เหลือหลาย ครั้งแรกเลยพี่น้องมากินนี่
เว้าเลยๆ ครั้งแรกกินจนเมื่อยกินเลย เออ ข้าวแลงนะ
ข้าวแลงเนาะ
เออ แต่กินอย่างอื่นนะ เลยๆ
แม่น แต่เนาะ กินข้าวนะ
แต่
โอ๊ย อาจจะซื้อบัตรเติมเงิน เอาบัตรเติมเงินมาให้แหน่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เว้านัวหัวม่วนพี่น้อง
แม่น
สำหรับคลิปนี้ก็สิไปแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ของสาวจ่อยเด้อ
ขอลาพี่น้อง
ลาเลยพี่น้อง
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวจ่อยต่อไปเด้อพี่น้อง ให้เพิ่นได้ 10,000 ซับพี่น้อง
บ๊ายบาย
ขอบบุญขอบคุณล่วงหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ฝากขอบใจแทนสาวจ่อยพี่น้อง
ไปเลยพี่น้อง
บ๊ายบายสาวจ่อย
ไปละค่ะ